ตัวนี้ปรับทีห่างดิจิตอลนะนี่ตรงนี้ได้นะครับตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะ
Stitch.
แล้วปรับได้ถึงจุดทศนิยมนะจากทุกวันนี้ปรับทีห่างเนี่ยได้ละเอียดมากนะครับผมชอบมากเลยนะ
Stitch length.
ดูปรับสูงสุดได้เท่าไหร่นะผมกดแช่ไว้เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือ10มิลลิเมตรนะปรับได้สูงสุด10มิลลิเมตรนะ
Stitch length.
นี่ฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะกดปุ่มไหนนี่มีเสียง บอกได้ว่าเรากำลังกดอะไรอยู่นะครับ
Stitch length decrease. Stitch length increase.
โอเค เสียงเปิดปิดได้นะครับสำหรับท่านไหนแบบไม่ต้องการให้มันมีเสียงได้ไหมได้ครับนี่ สัญลักษณ์รูปลำโพงนะกดแช่ไว้นะครับ
Voice reminder function off.
เนี่ยนะรูปสัญลักษณ์ลำโพงที่หน้าจอหายก็นี่ครับกดไม่มีเสียงแล้วนะครับนะ นะครับ เดี๋ยว ฟังก์ชันต่างๆผมจะมาอธิบายอีกทีเดี๋ยวผมเอาภาพรวมของตัวจักรก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ก็กรอได้บนหัวจักรนะครับกรอได้บนหัวจักร ใช้กระสวยอลูมิเนียมก็ได้กระสวยเหล็กก็ได้นะแต่ว่าเป็นกระสวยใหญ่นะนี่นะครับ จุใจนะเย็บได้นานๆเลยใช้ได้เส้นใหญ่ๆได้นะครับนะ มีช่องเสียบ USB ให้ด้วยนะตรงนี้นะชาร์จแบตโทรศัพท์ พัดลม USB อะไรพวกนี้ได้นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกเป็น USB รุ่นใหม่แล้วนะ